การผลักดันความรับผิดชอบของผู้ผลิตและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสู่การจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน สนับสนุนเป้าหมาย Net Zero มีการลงนาม MOU ร่วมกัน สิบหก หน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และองค์กรไม่แสวงหากำไร
เราพยายามจะใช้วัสดุผลิตบรรจุภัณฑ์เท่าที่จำเป็น การที่เรากำหนดเป้าหมายให้ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ให้เรานะคะกำหนดการใช้สัดส่วน Recycle Content เราเรียกว่าอัตราส่วนของบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะคะ เข้าไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตกระป๋องใบใหม่ค่ะ
เพื่อขับเคลื่อนการจัดการบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มอย่างยั่งยืน โดยใช้ Aluminium Loop Model เป็นต้นแบบการรีไซเคิลวงจรปิด Closed Loop Recycling ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ พร้อมสนับสนุนข้อมูลภาคอุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์อลูมิเนียม รองรับมาตรการปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ ของประเทศ ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา